เรื่องของเวทมนต์คุณไสยนะครับ เป็นเรื่องที่หลายคนสนใจ พวกคนเฒ่าคนแก่หรือว่าคนที่มีอายุมากๆหน่อยหลายคนก็ยืนยันว่าในอดีตในเรื่องพวกนี้มันมีอยู่จริง โดยเฉพาะพวกหมู่บ้านตามต่างจังหวัดที่ความเจริญยังกระจายไปไม่ถึง เรื่องนี้เกิดขึ้นกับคนที่ชื่อตาเกิด เมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วบ้านตาเกิดนี่อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่จังหวัดศรีสะเกษ พ่อแม่ของตาเกิดป่วยตายทั้งสองคน ทรัพย์สมบัติที่พ่อแม่ตาเกิดทิ้งไว้ให้ก็มีเงินแล้วก็บ้านที่อยู่แล้วก็ที่นาอีกหลายแปลง ตาเกิดแกเป็นคนฉลาดแกเห็นว่าละแวกบ้านแกไม่มีร้านค้า เวลาชาวบ้านจะซื้อของอะไรแต่ละทีก็ต้องขี่รถไปหลายกิโล ตาเกิดแกก็เลยเปลี่ยนแปลงบ้านเปิดเป็นร้านค้าแล้วก็เปิดใหญ่กว่าร้านอื่นๆข้าวของที่ขายก็มากกว่าร้านอื่นก็ทำให้ร้านขายของของตาเกิดเนี่ยมีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาซื้อของไม่ขาดสาย รวมทั้งลูกค้าที่มาจากหมู่บ้านอื่นด้วย ก่อนหน้านั้นตาเกิดแกก็เคยมีเมียมาหลายคนแต่ก็เลิกกันไปหมดเพราะว่า ทนความขี้หึงของแกไม่ไหว ตาเกิดแกเป็นคนขี้หึงขี้ระแวงทั้งๆที่เมียของแกแต่ละคนนั้นหน้าตาก็ไม่ได้สะสวยอะไร จนไม่มีเมียคนไหนทนแกได้สักคนจนวันหนึ่งยายมาซึ่งเป็นคนอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งไม่ไกลนักก็มาหาตาเกิดที่บ้าน ยายมารู้จักมักคุ้นกับพ่อแม่ตาเกิดตอนที่พ่อแม่ตาเกิดยังมีชีวิตอยู่ ยายมามาหาตาเกิดเพื่อจะมาขอยืมเงิน เพื่อไปไถ่ที่นาที่จำนองไว้แล้วก็กำลังจะถูกยึดโดยสัญญาว่าจะจ่ายดอกเบี้ยตามที่ตาเกิดต้องการ ยายมาเนี่ยมีหลานสาวชื่อมะลิอายุเพิ่งจะยี่สิบต้นๆมะลิเป็นคนออกจะผิวคล้ำเพราะว่าต้องทำนาตากแดดตากลม แต่ก็เป็นคนหน้าตาสะสวยคมคาย มะลิเป็นคนเรียบร้อยแล้วก็ขยัน ทำงานซึ่งตาเกิดเองก็แอบชอบมะลิหลานสาวของยายมานานแล้ว เมื่อสบโอกาสตาเกิดก็ไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไป ตาเกิดก็เสนอกับยายมาว่าจะให้เงินไปถ่ายถอนที่นา โดยที่ไม่คิดทั้งดอกเบี้ยและเงินต้นแต่ว่ามีข้อแม้ ว่ายายมาจะต้องยกมะลิให้มาเป็นเมียตาเกิด เงินทองที่ให้ไปทั้งหมดนี่ก็ถือว่าเป็นสินสอดทองมั่นไม่ต้องเอามาคืน มะลิเมื่อรู้เรื่องนี้จากยายมาด้วยความกตัญญูก็เลยยอมไปเป็นเมียตาเกิด เพื่อจะช่วยให้ยายมาได้เงินไปไถ่ที่นา พวกชาวบ้านเมื่อรู้ว่าตาเกิดได้มะลิมาเป็นเมียต่างก็รอดูว่ามะลิเนี่ยจะทนความขี้หึงของตาเกิดได้สักกี่น้ำมะลิเมื่อมาอยู่กับตาเกิดก็ทำตัวเป็นเมียที่ดี คอยดูแลเรื่องงานบ้านงานเรือน บางครั้งก็ออกมาช่วยตาเกิดขายของเพราะคิดว่าคนเป็นผัวเมียกันก็ต้องช่วยกันทำมาหากิน มะลิเป็นคนพูดจาดีแถมหน้าตาสะสวยก็ทำให้พวกลูกค้าหนุ่มๆที่มาซื้อของจ้องคอยแจกขนมจีบให้มะลิอยู่บ่อยๆซึ่งมะลิเองก็รู้แต่มะลิก็ไม่ได้คิดอะไร แต่ว่าตัวตาเกิดเองนะก็เริ่มชักจะไม่พอใจ ต่อไปนี้ไม่ต้องออกมาขายของแล้วนะ ไปดูแลเรื่องงานบ้านอย่างเดียวเลย ทำไมล่ะจ๊ะข้าบอกก็ไม่ต้องขายก็ไม่ต้องขายข้าขายของข้าคนเดียวได้ มะลิพอจะเคยได้ยินจากพวกชาวบ้านมาบ้างไอ้เรื่องความขี้หึงของตาเกิด ก็เลยคิดว่าคงจะเป็นเพราะเรื่องนี้ หลังจากนั้นมะลิก็ไม่ค่อยออกมาขายของที่หน้าบ้านนอกเสียจากว่าตาเกิดแกไม่อยู่บ้าน แต่ตาเกิดก็ออกไปไหนไม่ได้นานก็จะรีบกลับบ้านเพราะหึงมะลิ มะลิดูแลตาเกิดแล้วก็ทำงานบ้านงานเรือนอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ตกค่ำก็กินข้าวอาบน้ำเข้านอนเหมือนเมียที่อยู่ในโอวาทอย่างไงอย่างนั้น ตาเกิดก็ดูจะหลงมะลิเอามากๆแล้วก็หึงเอามากๆด้วย ทั้งคู่อยู่กินกันได้เกือบปี วันหนึ่งหลานชายของตาเกิดมาหาที่บ้าน หลานชายของตาเกิดชื่อว่าเจ้าเดียว เป็นลูกของลูกพี่ลูกน้องซึ่งถ้าลำดับญาติก็เป็นญาติห่างๆพ่อของเจ้าเดียวเนี่ยเพิ่งจะป่วยตายด้วยโรคมะเร็งเจ้าเดียวก็เลยตามหาตาเกิดซึ่งเป็นญาติที่เหลืออยู่คนเดียวเพื่อจะของานทำ เจ้าเดียวอายุใกล้เคียงกับมะลิ มันเป็นคนหน้าตาขี้เหร่ตัวเตี้ยเตี้ยป้อมป้อมผิวคล้ำ ดูแล้วก็ไม่น่าจะทำให้มะลิไปสนใจได้ก็เลยรับเดียวมาทำงานช่วยขายของที่ร้าน แต่ตาเกิดแกก็ไม่ให้เจ้าเดียวนอนที่ร้านเพราะยังไงผู้ชายก็คือผู้ชายขอเลือกเอาปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า ทุกวันหลังปิดร้านตอนค่ำๆเจ้าเดียวจะต้องไปนอนที่บ้านเช่าเล็กๆท้ายวัดที่ตาเกิดเช่าเอาไว้เก็บสินค้าเพื่อจะได้ช่วยเฝ้าสินค้าไปด้วย เจ้าเดียวถึงจะเป็นคนหน้าตาไม่หล่อตัวก็เตี้ยผิวก็ดำแต่มันก็เป็นคนซื่อเป็นคนอารมณ์ดีขยันทำงานชนิดหนักเอาเบาสู้ยิ้มแย้ม แล้วก็มีน้ำใจกับทุกคน ลูกค้าหลายคนที่มาซื้อของก็ชื่นชอบอุปนิสัยใจคอของเจ้าเดียวมะลิเองก็ชื่นชอบมันในเรื่องของความซื่อความขยัน อีกอย่างมะลิกับเจ้าเดียวก็มีอายุใกล้เคียงกันก็มักจะพูดคุยภาษาเดียวกันมากกว่า แต่เดียวก็ไม่ค่อยกล้าจะพูดคุยกับมะลิเพราะรู้ว่าตาเกิดแกเป็นคนขี้หึง วันหนึ่งตาเกิดกลับมาจากข้างนอกแล้วแอบเห็นเดียวกับมะลิที่กำลังช่วยกันขายของให้ลูกค้าหลังจากที่ลูกค้ากลับออกไปก็เห็นเดียวกับมะลิพูดคุยยิ้มแย้มกันอย่างสนิทสนม ทำให้ตาเกิดไม่พอใจเพราะหึงมะลิ จนถึงกับต้องเอ่ยปากพูดแต่มะลิบอกตาเกิดว่าไม่ได้คิดอะไรกับเจ้าเดียวก็เห็นเดียวเป็นเหมือนญาติคนหนึ่ง ถึงคำพูดของมะลิจะทำให้ตาเกิดสบายใจขึ้นแต่ตาเกิดก็เริ่มไม่ไว้ใจเจ้าเดียวเพราะกลัวว่าเจ้าเดียวจะคิดกับมะลิเป็นอย่างอื่นตาเกิดก็เริ่มจับตาดูพฤติกรรมของเจ้าเดียวกับมะลิ แต่ทั้งสองคนก็ได้มีทีท่าที่จะไปทำอะไรนอกลู่นอกทาง หลายวันผ่านไปตาเกิดจะเกิดป่วยท้องร่วงขั้นรุนแรงจนต้องไปรักษาตัวที่ อนามัยที่ไกลจากหมู่บ้าน ตอนกลางคืนมะลิจะมานอนเฝ้าตาเกิดจนถึงเช้า พอสายหน่อยมะลิก็จะกลับไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็อยู่ช่วยขายของที่ร้านจนร้านปิด ก็จะมานอนที่อนามัยเป็นเพื่อนตาเกิด ตาเกิดนอนที่อนามัยได้เกือบอาทิตย์ก็กลับมาอยู่ที่บ้าน เริ่มมีข่าวเข้าหูตาเกิดว่าเดียวกับมะลิน่ะสวมเขาให้ตาเกิดช่วงที่แกนอนป่วยอยู่ที่อนามัย ตาเกิดใจนึงก็โกรธอีกใจก็ไม่เชื่อเพราะว่าชาวบ้านที่มาเล่าให้ฟังก็ไม่ได้เห็นเองกับตาก็ฟังคนอื่นเขามาเล่าอีกทีหนึ่ง แล้วอีกอย่างหนึ่งเจ้าเดียวมันก็เป็นคนขี้ริ้วขี้เรตัวดำก็ดำเตี้ยก็เตี้ย มะลิคงไม่หน้ามืดตามัวทำแบบนั้นหรอก แต่เพื่อความสบายใจและตัวแกเองก็ไม่ต้องมาคอยระแวงกับเรื่องนี้ ตาเกิดก็ให้เจ้าเดียวออกจากงานบอกว่าจะหางานใหม่ให้ อ่าให้อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งแต่ระหว่างที่รองานก็ยังให้พักที่ห้องเช่าท้ายวัดที่เอาไปเก็บของไปก่อนแต่ไม่ต้องมาทำงานที่ร้านแล้ว มะลิเองก็รู้ว่าทำไมตาเกิดให้เจ้าเดียวออกจากงานก็รู้สึกสงสารเจ้าเดียวที่ต้องมาตกงานเพราะเรื่องไม่เป็นเรื่อง หลังจากที่เดียวไม่ได้ทำงานที่ร้านตาเกิดก็รู้สึกจะสบายใจขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่งมะลิก็พูดกับตาเกิดเรื่องที่ตัวเองตั้งท้อง ตาเกิดก็ดีใจที่จะได้มีลูกไว้สืบสกุล แต่เมื่อคิดถึงเรื่องที่ชาวบ้านเขาเคยเล่าให้ฟังก็ทำให้ตาเกิดเริ่มระแวงว่าลูกในท้องของมะลิเนี่ยจะใช่ลูกแกหรือเปล่าเพราะแกก็ มีเมียมาหลายคน แต่ไม่มีคนไหนมีลูกกับแกสักคน ตาเกิดพยายามคาดคั้นมะลิเรื่องเด็กในท้องว่าเป็นลูกของใครกันแน่ แต่มะลิก็ยืนยันว่าเป็นลูกของตาเกิดเพราะตัวกับเจ้าเดียวไม่ได้เคยมีอะไรอย่างที่ตาเกิดคิด แต่ตาเกิดแกก็ไม่เชื่อแถมยังพูดจาดูถูกด่าทอมะลิว่าเป็นหญิงชั่วคบชู้สู่ชาย มะลิเองก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะลูกในท้องนี่เป็นลูกของตาเกิดจริงๆก็ได้แต่ร้องไห้เสียใจ คืนนั้นตาเกิดชวนเพื่อนสนิทคนหนึ่งมากินเหล้าที่บ้านแล้วก็เล่าเรื่องของมะลิกับเจ้าเดียวให้ฟังด้วยความโกรธแค้น ตาเกิดให้เพื่อนหาหมอทำคุณไสยให้เพื่อจะทำของใส่เจ้าเดียวหลานชายเพื่อเป็นการแก้แค้น แต่มะลิมาแอบได้ยินเข้าพอดี เพื่อนของตาเกิดก็บอกจะหาหมอทำคุณไสยให้แล้วก็ดื่มเหล้ากันต่อจนเมาแล้วก็กลับไป มะลิก็พูดกับตาเกิดเรื่องที่ตาเกิดจะทำของใส่เจ้าเดียว แล้วก็พยายามห้ามเพราะว่าเจ้าเดียวมันไม่ได้ทำอะไรผิด ทุกอย่างเป็นไปเพราะตาเกิดคิดไปเองคนเดียว แต่ตาเกิดก็ไม่ยอมฟังกลับคิดว่ามะลิคิดจะปกป้องเจ้าเดียว ประกอบกับด้วยความเมาตาเกิดก็เลยไล่มะลิออกจากบ้าน มะลิตัดสินใจกลับไปอยู่บ้านยายมาผู้เป็นแม่ ในวันรุ่งขึ้น มะลิย้ายกลับมาอยู่บ้านตัวเองแต่ก็รู้สึกใจคอไม่ค่อยดีกับเรื่องที่เกิดขึ้น จริงๆแล้วมะลิก็ไม่ค่อยรู้เรื่องคุณไสยหรอกเคยได้ยินแต่คนเขาพูดกันว่า คนที่ถูกคุณไสยหรือว่าถูกทำของใส่ส่วนใหญ่จะตายอย่างทุกข์ทรมาน ก็เลยทำให้รู้สึกเป็นห่วงเจ้าเดียว มะลิตัดสินใจแอบไปหาเจ้าเดียวที่บ้านเช่าหลังวัดเพื่อจะดูว่าเดียวเป็นยังไงบ้าง มะลิแทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเองเพราะเวลาผ่านไปไม่ถึงสองอาทิตย์สภาพของเจ้าเดียวจากเป็นคนที่ผิวคล้ำอยู่แล้ว ตอนนี้ผิวแทบจะเป็นสีดำร่างกายผอมจนแทบเหลือแต่กระดูกพูดจาก็ไม่มีเรี่ยวมีแรง ทุกวันนี้ที่อยู่ได้ก็เพราะหลวงพ่อที่วัดให้เด็กวัดเอาข้าวปลามาให้กิน คิดจะไปหางานทำแต่ก็ไปไม่ไหว ไปหาหมอที่โรงพยาบาลหมอก็ไม่รู้สาเหตุว่าเป็นอะไร ได้แต่ให้เอายามากินมะลิคิดว่าที่เจ้าเดียวเป็นแบบนี้เพราะว่าต้องถูกทำของใส่แน่ๆแต่ก็ไม่กล้าบอกเจ้าเดียว มะลิบอกว่าจะแวะมาเยี่ยมบ่อยๆแล้วก็ขอตัวกลับ ระหว่างที่มะลิออกมาจากบ้านเช่าหลังวัดที่เจ้าเดียวอาศัยอยู่ ก็มีชาวบ้านตาดีมาเห็นจนได้ ชาวบ้านคนนั้นก็รีบเอาเรื่องที่มะลิไปหาเจ้าเดียวไปเล่าให้ตาเกิดฟัง ทำให้ตาเกิดยิ่งโมโหและคิดว่าเรื่องที่แกเข้าใจมาตลอดว่ามะลิกับเจ้าเดียวมีอะไรกันก็คงจะเป็นเรื่องจริงทำให้ตาเกิดรู้สึกสะใจเป็นอย่างมาก มะลิซื้อข้าวซื้อของมาเยี่ยมเจ้าเดียวอีกสองสามครั้งแต่สภาพที่เห็นเจ้าเดียวก็ย่ำแย่ลงไปทุกที มะลิเองก็รู้สึกผิดเพราะว่าตัวเองก็มีส่วนที่ทำให้เจ้าเดียวต้องเป็นอย่างนี้แต่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไง จนวันหนึ่งมะลิซื้อข้าวของมาเยี่ยมเจ้าเดียวอีกแต่ก็ได้รู้จากเด็กวัดที่เคยเอาข้าวปลามาให้เจ้าเดียวว่าเดียวตายไปแล้วตั้งแต่ตอนบ่ายตอนนี้ศพอยู่ที่วัด มะลิจะไปไหว้ศพของเดียวที่วัดในงานก็มีแขกอยู่สองสามคนซึ่งก็เคยเป็นลูกค้าที่มาซื้อของที่ร้าน ตาเกิดเมื่อรู้เรื่องการตายของเจ้าเดียวก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจ ทั้งๆเจ้าเดียวก็เป็นหลานตัวเองแต่กลับคิดว่ามันสาสมแล้วที่เจ้าเดียวเป็นแบบนี้เพราะดันมาเป็นชู้กับมะลิเมียตน เมื่อเจ้าเดียวตายไปตาเกิดอยู่คนเดียวไปนานๆก็เริ่มเหงา ก็เลยกลับไปง้อขอคืนดีกับมะลิแต่มะลิก็ไม่คิดจะกลับไปคืนดีด้วยเพราะรู้ว่าตาเกิดเป็นคนยังไง ตาเกิดต้องผิดหวังกลับไป ผ่านไปไม่ถึงอาทิตย์ก็มีชาวบ้านมาตามมะลิที่บ้านให้ไปช่วยดูตาเกิดที่บ้านเพราะร้านขายของไม่เปิดมาหลายวันแล้วไม่รู้ว่าตาเกิดแกเป็นอะไรหรือเปล่า มะลิก็ยอมไปดูให้เพราะว่าอย่างน้อยคนก็เคยเป็นผัวเมียกันมาก่อน มะลิเข้าไปในบ้านก็ตรวจดูชั้นล่างที่เป็นร้านขายของก็ไม่เจอตาเกิด ก็ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปดูในห้องนอน ก็เห็นตาเกิดนอนอยู่บนเตียงร่างกายตาเกิดซูบผอมผิวดำคล้ำเหมือนโดนไฟไหม้ แต่ก็พอพูดได้ชนิดไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรง เฮ้ย ข้าป่วยมาหลายวันแล้ว ไม่มีเรี่ยวแรงจะไปไหน ตาเกิดบอกว่าแกไม่มีแม้แต่เรี่ยวแรงจะออกจากบ้านไปหาหมอ ที่แกอยู่ได้เพราะอาศัยของกินที่ขายอยู่ในร้าน มะลิมองดูสภาพตาเกิดตอนนี้ไม่ต่างอะไรจากเจ้าเดียวเลย มะลิอยู่พูดคุยดูอาการตาเกิดสักพัก เสร็จแล้วอยู่ๆตาเกิดก็พูดขึ้นด้วยเสียงหวาดกลัว กลับไปได้แล้วมันกำลังจะมาแล้วมันกำลังมา ใครจะมาตาเกิดพูดไล่มะลิให้กลับไปได้คำเดิมๆท่าทางหวาดกลัวอะไรบางอย่างเหมือนกับควบคุมตัวเองไม่ได้ ซึ่งอาการของตาเกิดที่เห็นอยู่ตรงหน้าไม่ต่างจากอาการของเจ้าเดียว ทุกครั้งที่มะลิไปเยี่ยมเจ้าเดียวเจ้าเดียวก็มักจะแสดงอาการหวาดกลัวแบบนี้แล้วก็พูดแต่คำว่ามันกำลังจะมากำลังจะมาแล้วก็รีบไล่ให้มะลิกลับบ้าน หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเจ้าเดียวกำลังจะเกิดขึ้นกับตาเกิด มะลิก็เริ่มรู้สึกกลัวแล้วก็รีบกลับลงมาข้างล่างแล้วก็รีบออกจากบ้าน ทันทีที่มะลิก้าวออกจากบ้านก็มีกลิ่นเหม็นเน่าลอยเข้าปะทะจมูก พร้อมกับมีลมเย็นๆวูบหนึ่งแทรกผ่านตัวมะลิไป มะลิได้แต่ยืนตัวแข็งแล้วค่อยๆเหลียวหน้าหันไปดู สิ่งที่มะลิเห็นก็คือควันดำๆแต่ลักษณะรูปร่างเหมือนกับเป็นคนลอยผ่านประตูเข้าไป มะลิมั่นใจว่าไม่ได้ตาฝาดแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเธอก็ตัดสินใจกลับบ้านและคิดว่าพรุ่งนี้จะหาคนปรึกษาที่รู้เรื่องนี้ว่าควรจะจัดการกับเรื่องแบบนี้ยังไง แต่ว่าดูมันทุกอย่างจะสายเกินไปเพราะว่ามีชาวบ้านมาหามะลิตอนเช้า แล้วก็บอกว่าตาเกิดตายแล้ว มะลิมางานศพของตาเกิดซึ่งมีแขกเหรื่อหนาตากว่างานศพของเจ้าเดียว มะลิตกเป็นเป้าซุบซิบของพวกชาวบ้านแต่เธอก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร เพื่อนของตาเกิดคนที่เคยมากินเหล้าที่ร้านก็บอกว่าเพราะตาเกิดน่ะให้หมอคุณใส ทำของใส่เจ้าเดียวพอเจ้าเดียวตายของมันก็เลยย้อนกลับมาสู่คนที่สั่ง คนที่จะเล่นเรื่องพวกนี้จะต้องมีของดีหรือคาถาอาคมไว้ปกป้องตัวเอง ซึ่งเพื่อนของตาเกิดบอกว่าได้เตือนตาเกิดแล้วแต่ตาเกิดแกไม่ฟัง ชีวิตตาเกิดก็เลยต้องจบลงแบบนี้ มันคงจะเป็นเวรกรรมของทั้งเจ้าเดียวแล้วก็ตาเกิด ที่ต้องมาจบชีวิตเพราะเรื่องแบบนี้ แต่เรื่องนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นถ้าตาเกิดแกไม่หูเบาถ้าแกมีสติยั้งคิดมากกว่านี้ มะลิก็รู้สึกผิดที่ตัวเองเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้ หลังคลอดลูกมะลิก็ตัดสินใจบวชชีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณของตาเกิดกับเจ้าเดียว กัมมุนาวัตติโลโกครับท่านผู้ฟังสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมครับ มนุษย์เราเนี่ยพอลืมตาขึ้นดูโลกเนี่ยผู้ที่เราเห็นเป็นอันดับแรก ก็ไม่พ้นผู้เป็นแม่หรือว่าพ่อซึ่งเป็นผู้ให้กำเนิด ทำให้เราเกิดมาเป็นตัวเป็นตนเป็นมนุษย์นั่นแหละ และก็ด้วยมือของท่านทั้งสองนี่แหละที่เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เล็กหาข้าวหาน้ำหานม มาบำรุงปรนเปรอจนเราเติบโตขึ้นมา เราสุขท่านก็สุขด้วยเราทุกข์ท่านก็ทุกข์ทุกข์มากกว่าลูกเป็นร้อยเท่า ใครที่ยังไม่เป็นพ่อคนแม่คนก็คงยังจะไม่ลึกซึ้งกับคำที่ว่าเนี่ยนะ แต่ก็ยังมีอีกหลายคน ที่รู้ถึงบุญคุณอันหาที่เปรียบไม่ได้ของพ่อแม่ด้วยจิตวิญญาณของความเป็นมนุษย์โดยไม่ต้องมีใครมาสั่งมาสอน แต่ก็มีอีกหลายคนเหมือนกัน ถึงรู้ว่าพ่อแม่มีบุญคุณแต่เขายังไงเขาก็ยังประพฤติตัวต่อพ่อแม่ไม่ต่างจากสัตว์เดรัจฉานหรือว่าอสูรร้ายยิ่งกว่าอีกานั่นซะอีก ในต้อยเด็กหนุ่มอายุสิบเก้าปี มีบ้านติดอยู่กับคุณทองคำที่เล่าเรื่องนี้ครับ หลังจากที่นายต้อยถูกไล่ออกจากโรงเรียนเก่ามาไม่นานก็เข้าเรียนที่โรงเรียนแห่งใหม่ คุณทองคำนี่เห็นเขาตั้งแต่ครอบครัวของต้อยเข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน ตอนนั้น ตอนนั้นต้อยอายุประมาณสักสิบขวบเห็นจะได้ อยู่มาจนอายุสิบเก้า เขาเป็นลูกชายคนเดียวของครอบครัวนี้ บ้านของอ่า นายต้อยเนี่ยก็อยู่ติดกับ บ้านของคุณทองคำนี่แหละเพราะว่าเป็นทาวน์เฮาส์ผนังติดกัน ถึงได้รู้เห็นได้ยินเหตุการณ์ในบ้านของเขาเสมอ ตั้งแต่เล็กๆมาแล้วต้อยนี่เป็นเด็กเอาแต่ใจตัวแล้วก็ก้าวร้าว ไม่กลัวเสียงดุด่าของแม่แม่เขาชื่อ แม่ดวงตาพ่อเขาชื่อนรงค์ นายต้อยนี่ไม่เคยกลัวแม่ไม่สะทกสะท้านต่อไม้เรียวของพ่อด้วย เมื่อต้อยต้องการอะไรไม่ว่าจะเป็นขนมของเล่นหรือว่าสตังค์ถ้าไม่ได้ตามต้องการจะทุบทำลายข้าวของหรือไม่ก็แหกปากร้องไห้ จนกระทั่งไม่ว่าพ่อหรือแม่ต้องหามาให้ ไม่รู้จะด้วยความรักหรือความรำคาญก็ให้เพื่อมันจะได้เงียบนะ กับเพื่อนหรือว่าคนในละแวกบ้านต้อยก็ดูเฉยๆไม่มีพิษมีภัยกับใคร แต่พออยู่ในบ้านเนี่ยต้อยจะเถียงคำไม่ตกฟากกับพ่อแม่ของตัวเป็นประจำยิ่งโตขึ้นต้อยยิ่งหนักขึ้นทุกที บางครั้งเนี่ยคุณทองคำแอบเห็นต้อยผลัก ดวงตาซึ่งเป็นแม่นี่นะคุณทองคำเขาเรียกพี่ตาพี่ตา หมอผลักพี่ตา ผู้เป็นแม่เนี่ยแทบจะกระเด็นเวลาไปขัดใจมัน แต่กับพ่อเนี่ยคือพี่รงเนี่ยต้อยไม่ค่อยกล้าสักเท่าไหร่แต่ก็ยังมีเถียงอยู่ประปราย แต่ว่าด่าลับหลังนะด่าพ่อลับหลังหยาบหยาบคายคาย แม่นะเก็บเอาความขมขื่นเอาไว้คนเดียวไม่กล้าบอกสามีเพราะกลัวจะเป็นเรื่องใหญ่ เมื่อต้อยย่างเข้าวัยรุ่นก็เริ่มคบเพื่อนที่วันๆไม่ทำอะไร โดดเรียนเที่ยวเตร่มั่วสุม แล้วก็คงจะเสพยาด้วยคุณทองคำบอกไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ แต่ว่าเรื่องเหล่านี้มักจะเป็นสูตรของพวกวัยรุ่นใจแตกไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงซึ่งมักจะมีให้เห็นกันอยู่เสมอในสังคมปัจจุบันเนี่ย เรื่องงาน งานบ้านงานช่องนี่ไม่ต้องพูดถึงไม่เคยช่วยพ่อแม่ทำอะไรนอกจากจะนอนอย่างเดียว หลังจากกลับไปเที่ยวข้างนอกแล้วก็กลับมาจนดึกดื่นตีหนึ่งตีสอง พอตื่นขึ้นมาหิวก็จะหาของกินถ้าไม่มีก็โวยวายเตะข้าวของในบ้านจนระเนระนาด แม่อดรนทนไม่ได้ก็ด่าว่ามั่งกล้อยต้อยไม่สำนึกอะไรทำท่าฮึดฮัดเหมือนกับจะเข้าไปทำร้ายแม่จนกระทั่งพ่อต้องออกโรงนั่นแหละ แต่ทำได้แค่ดุว่าเช่นเดียวกันซึ่งก็ไม่เห็นต้อยจะเกรงกลัวอะไร อาการอย่างนี้คุณทองคำบอกสงสัยมันติดยาแง่ๆเลยเนี่ยนะ จนกระทั่งวันหนึ่งในตอนเช้าวันเสาร์คุณทองคำกะว่าจะนอนตื่นสายซะหน่อยเพราะไม่ต้องไปทำงาน แต่ว่าเสียงโครมครามเจียวจ้าวดังมาจากบ้านของนายต้อยเนี่ย คุณทองคำก็ลุกขึ้นมายืนดูหน้าบ้านด้วยความไม่พอใจเหมือนกันอ่าก็กำลังจะนอนอยู่ดีๆเอะอะโครมคราม ปรากฏว่าพี่ตาแม่เขาถูกต้อยลูกทรพีโดเตะเข้าให้ซะแล้ว เพราะไปว่าที่มันกลับมาเช้าอ่า คุณทองคำก็เห็นเหมือนกับ พี่รง พ่อมันจะเอามีดฟันหัวลูกชายด้วยความโมโหเห็นกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่เวลานั้นเจ้าต้อยก็ร้องท้าพ่อมันเหย่งเหย่งดูวุ่นวายไปหมดไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเหตุการณ์ระหว่างพ่อแม่ลูกได้เลย เหตุการณ์สงบลงเพราะไม่รู้บ้านไหนโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจสายตรวจเข้ามาระงับเหตุ แต่ตำรวจก็ได้แค่ตักเตือนว่ากล่าวต้อยก็มันทำท่าไม่พอใจขี่มอเตอร์ไซค์ส่วนตัวที่บังคับให้พ่อแม่ซื้อให้เมื่อไม่นานมาเนี่ย ขับออกไปอย่างฉุนเฉียวท่ามกลางการส่ายหัวอย่างอิดหนาระอาใจของเพื่อนบ้านแล้วก็ตำรวจ พี่ตาซึ่งเป็นแม่ก็ได้แต่ร้องไห้ ส่วนพี่รงก็นั่งหน้ามุยไม่รู้จะคิดอะไรอยู่อ่า ก็ไม่รู้ว่าพี่รงแกคิดอะไรนะ คุณทองคำบอกว่าถ้าคิดเหมือนผมก็คือคิดว่าไอ้ลูกเวรชิงหมาเกิดที่มันอยู่ในโลกได้ยังไงวะเนี่ยว่าอย่างนั้น แต่นั่นเป็นความคิดของคุณทองคำไม่ใช่ความคิดของพี่รงซึ่งเป็นพ่อ เหตุการณ์น่าจะสงบลงด้วยดี แต่พอตอนบ่ายๆต้อยกลับมาบ้านโดยลักษณะตาขวางแดงก่ำไม่รู้เมายาหรือเมาเหล้า ตอนนั้นคุณทองคำล้างรถอยู่หน้าบ้านนะ เสียงพี่รงตะโกนถามมึงกลับมาทำไมไอ้ลูกเวร พอสิ้นเสียงก็มีเสียงดังโครมก็ทำเอาคุณทองคำสะดุ้งเจ้าต้อยคงแสดงอิทธิฤทธิ์ทำลายข้าวของอะไรอีกละมั้ง จากนั้นก็มีเสียงโครมครามดังขึ้น ตามด้วยเสียงร้องให้คนช่วยของพี่ตานะ คุณทองคำก็รีบวิ่งเข้าไปในบ้าน พร้อมๆกับลุงแปะคนที่อยู่บ้านติดกับครอบครัวนี้แต่ว่าบ้านเขาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ภาพที่เห็นก็คือสองพ่อลูกกำลังฟัดกันอยู่ ดูเหมือนจะมีเลือดกันด้วยก็เข้าไปแยกทั้งคู่ออกปรากฏว่าพี่รงถูกลูกแทงบริเวณต้นแขนเป็นแผลเวอะหวะนะมีดในมือของนายต้อยผู้เป็นลูกชาย ตอนที่แกเดินเข้าไปหมายจะสั่งสอนลูกสารเลวที่เตะแม่ แต่ว่านายต้อยไม่มีความเคารพหรือว่าเกรงกลัวพ่อหลงเหลืออยู่แล้วมันก็ควักมีดที่พกแทงพ่อทันที ตอนที่ คุณทองคำเข้าไปจับแยกออกมานะมีดกระเด็นหล่นไปแล้ว ลุงแปะตอนนั้นด้วยความโมโหแกหมั่นไส้รู้สึกจะทุบต้อยไปหลายทีลุงแปะนี่เป็นคนรูปร่างสูงใหญ่แข็งแรงเพราะเล่นกล้ามเพาะกาย อ่า พี่ตาซึ่งเป็นแม่ยังมีเสียงส่งเสียงห้ามปรามเนี่ยนะอย่าไปทำมันอย่าไปทำมันแม่อดหมั่นไส้ไม่ได้ที่ตะกี้ร้องให้ช่วย ตำรวจสายตรวจก็มาเร็วทันใจดีเหลือเกินคงจะเป็นเพื่อนบ้านเจ้าเก่านั่นแหละที่โทรไปตามมา คราวนี้เจ้าต้อยถูกจับ แม้ว่าพี่ตาจะขอร้องแต่เจ้าหน้าที่เขาไม่ยอมนอกจากจะเป็นคดีพยายามฆ่าแล้วยังพบยาบ้าในตัวต้อยอีกเกือบสิบเม็ด พี่รงซึ่งเป็นพ่อก็ถูกส่งไปทำแผลที่โรงพยาบาลโดยไม่พูดอะไร แกก็คงจะเสียใจจนพูดไม่ออก ส่วนพี่ตาหัวอกคนเป็นแม่ถึงยังไงก็ลูกอะนั่งรถตำรวจตามลูกไปโรงพักด้วยน้ำตานองหน้า ปากก็บ่นว่าไม่น่าเลยไม่น่าเลย ส่วนเจ้าต้อยเจ้าเด็กนรกคนนี้มันใจแข็งหรือใจหินก็ไม่รู้นั่งหน้าตาเฉยเมยไม่สะทกสะท้านอะไร ชาวบ้านไม่ได้ตามไปโรงพักด้วยแต่ก็รู้จุดจบของเรื่องนี้ว่าจบลงยังไงอ่า ว่าไอ้เจ้าต้อยนี่คงติดคุกแน่นอน ส่วนพี่รงกับพี่ตาก็ต้องห่างลูกไปอีกนานหรือจะห่างตลอดไปก็ไม่รู้ เป็นกรรมของพวกเขาทั้งสองแต่ชาติปางไหนไม่รู้ที่ดันมามีลูกแบบนี้ แล้วก็จะต้องเป็นบาปที่ต้องติดตัวเจ้าต้อยลูกชั่วคนนี้ไปอีกนานจนกว่ามันจะลงไปชำระในนรกที่คงกำลังรอมันอยู่ทุกวันเนี่ยนะให้มันกลับลงไปอยู่ที่เดิมเป็นแน่ เออเวรกรรมจริงๆเนี่ยคนเนี่ยมันร้ายยิ่งกว่า อีกาที่ว่า ร้ายเนี่ยยังไม่ร้ายเท่าครับเจอคนแบบเจ้าต้อยนี่หนักกว่าเยอะ ครับจากกันวันนี้ด้วยพุทธภาษิต ที่ว่าอันพ่อแม่เลี้ยงบุตรสุดลำบาก ช่างแสนยากทุกเท่าภูเขาหลวง จะบาปสุดบุตราธิดาดวงเพราะไม่ห่วงพ่อแม่ดูแลเลย ประพฤติผิดต่อท่านจึงพลันทุกข์ไม่มีสุขดอกหนาเจ้าข้าเอ๋ยถ้าวางวายตายตกนรกเลยไปเสวยกรรมนั้นในทันใดสวัสดีครับ